สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาอีกแล้วนะครับผมกับ Unboxing ปลอมๆ กับผม N A V A D E T Y นะครับผม Navadet Y ก็ Hermes อีกครั้งครับ แต่ว่าที่บอกว่าเป็น Unboxing ปลอมๆเนี่ยก็เป็นเพราะว่าแอบซื้อมาได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วครับ แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยรู้สึกว่าชอบมาก แล้วก็จริงๆอ่ะอาจจะบอกว่าเป็นเป็นเป็นรีวิวแล้วกัน แต่ว่าก็พอดียังเก็บแพ็กเกจอยู่ที่ทำงานนะครับผม อันนี้ห้องอ่ะใหม่มากก็ แม่บ้านเพิ่งมา clean ห้องให้เมื่อกี้อาจจะโล่งนิดนึงนะครับ แต่เดี๋ยวในอนาคต สัญญาว่าจะดีขึ้น ครับ ก็เริ่มกันเลยครับผม ถุงส้มอีกแล้ว อ่า อุ๊ย นี่สติกเกอร์ยังยังคงเหนียวอยู่นะครับผม ถึงแม้ว่า จะเป็น unboxing ปลอมๆก็ตาม ถุงเล็กแค่นี้ก็เลยแน่นอนครับ ต้องเป็น เอส แอล จี ก็เป็น โอ้โอ ที่ใส่การ์ดนะครับผม น่าจะเป็นอ่านว่า Portefeuille Card Calvi Vo Epsom สี E ทู นะครับ หน้าตาเป็นยังไงก็ ทาดา อันนี้นะครับผม จริงๆเนี่ย โอ้ สีคล้ายๆเสื้อเลย ก็ เป็นกระเป๋าใส่การ์ดง่ายๆเลยครับ คือจริงๆอ่ะ ชีวิตคนช่วงนี้เนี่ย เหมือนเหมือนตอนนี้เทรนด์อ่ะมันเปลี่ยนไปเนาะ คนที่จะใช้เป็นกระเป๋าตังค์แบบจริงจัง กระเป๋าตังค์ใบยาวอะไรเงี้ยครับ มันก็เริ่มที่จะน้อยลงน้อยลงไปเรื่อยๆ เพราะว่า ปัจจุบันเนี่ยกระเป๋าก็จะใบเล็กลงเล็กลงเล็กลง หรือว่า คนก็จะแบบพยายามใช้เงินสดน้อยลง ส่วนใหญ่ก็จะพกแค่การ์ดต่างๆ ทีนี้เนี่ยเทรนด์ของพวก card holder เนี่ยก็เลยมาแรง ก็ ทำไมถึงต้องเลือกที่เป็นอันนี้นะครับผม ข้อหนึ่งเลยก็คือมันสะดวกมาก จริงๆอ่ะมันจะมี card holder แบบที่มันเป็นแบบเป็น traditional เอ่อ อารมณ์ประมาณอันนี้ครับผม คือจริงๆอ่ะผมใช้อันนี้ก่อนหน้านี้ สมัยก่อนผมว่ามันก็โอเคนะ แต่ว่า มันก็จะมีความน่ารำคาญอย่างเช่นแบบเออสมมุติถ้าเรารีบๆอย่างเงี้ยครับก็ต้องแบบ กว่าจะหยิบขึ้นมากว่าจะดึงกว่าจะอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีความเสียเวลานิดนึง ก็เลยมาพบว่ามันมีตัวเนี่ยครับ Hermes Calvi ซึ่ง ข้อดีของมันคืออะไร มันง่ายมากเลยครับ พอเปิดมาปุ๊บ มันก็จะมี ช่องสองอันอย่างนี้ ทีนี้เนี่ยสังเกตว่าตัว silhouette มันนะครับผม มันจะมีความแบบมีความบวมๆของมันอยู่ พอมันบวมๆเนี่ย มันหมายความว่ามันสามารถใส่การ์ดได้ค่อนข้างที่จะจุมากๆ แล้วก็ จริงๆที่ผมเคยที่ผมใช้อยู่เนี่ยใส่ได้น่าจะเกินสิบใบนะครับผมรวมสองข้างเนาะ ก็เดี๋ยวทำให้ดูจริงๆ อันนี้ก็จะมีการ์ดอยู่ปึกหนึ่ง อ่ะ การ์ดมีกี่ใบนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มีสิบใบพอดี ก็สมมุติผมแบ่งครึ่งเป็นข้างละห้าใบ ก็สามารถใส่ได้ทั้งสองข้าง นี่ครับ ก็ยังปิดอยู่แล้วก็เอาจริงๆ มันยังมี space เหลืออยู่ค่อนข้างเยอะเลย อุ้ยแป๊บนึงนะ มันมีเลขบัตรเครดิต เออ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 อ่ะอย่างนี้ดีกว่า แล้วก็หลังจากที่เราใส่การ์ดไปสิบใบครับ สังเกตว่ามันยังมี room ในการใส่ได้อีกนะ เอาจริงๆแล้วอะทีเนี้ย นอกจากการ์ดแล้วเนี่ย เรายังสามารถพับเงินสดใส่เข้าไปข้างในได้อีก ซึ่งผมเคยลองก็จริงๆใส่ได้เยอะมาก แต่ว่าปกติไม่ไม่ค่อยพกเงินวันนี้ก็เลยไม่มีเงิน ก็เลยใส่ให้ดูไม่ได้ ทีนี้ประโยชน์ของมันนอกจากใส่การ์ดได้เยอะแล้วเนี่ยทำอะไรได้อีก ผมเคยลองใส่กุญแจรถก็ได้นะ สมมุติว่าเราไม่ได้มีการ์ดเยอะเท่าไหร่ใช่ไหมครับ เอ๊ะแป๊บนึงนะ ตอนนี้ผมใช้อันนี้ใส่กุญแจอยู่ สมมุติเราไม่ได้มีการ์ดเยอะอะไรขนาดนั้น เราอาจจะใส่การ์ดแค่ข้างเดียว อีกข้างหนึ่งใส่กุญแจรถ อุ้ย อีกข้างหนึ่งเนี่ยใส่กุญแจรถ ปึ้ง แล้วก็ โอ้ go to go ครับ เพราะว่ามันไม่ทำให้ทรงเสียเลย แล้วก็แบบใช้ได้ปกติใบเดียวไปได้ทุกที่เลย เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย สมมติเราใส่การ์ดห้าใบตรงนี้ใช่ไหมครับ มันก็ยังมี room ในการที่เราจะใส่เหรียญนิดๆหน่อยๆ หรือว่าใส่เงินสดใส่แบงก์อะไรเงี้ยเข้าไป ฉะนั้นใบเดียวจบๆ แบบไปยิมไปทำงานไปกินข้าวกลางวันตามภาษาแบบออฟฟิศอะไรเงี้ย ผมว่าอันเนี้ยคือ work มาก ที่สำคัญเลยเนี่ย ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของตัว Calvi เนี่ยครับ คือสีเยอะมาก ซึ่งสีของยี่ห้อนี้ Hermes อะครับผมเป็นยี่ห้อที่ทำสีออกมาสวยมาก แต่ว่าพอมันเป็น เอส แอล จี อ่ะหรือว่าแบบ small leather good เนี่ยครับผมมันเลยทำให้สีสดๆเนี่ยมันเป็นที่นิยมและค่อนข้างที่จะหายากพอสมควร ถ้าเราเข้าไปในช็อปส่วนใหญ่ก็จะมีแต่สีทึมๆนิดนึง อย่างเช่นสีดำสีเทาอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าถ้าสมมุติคุณผู้ชายใช้ก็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 ดี เพราะว่ามันเป็นเนาะสีเข้มๆใช้ได้เรื่อยๆ แต่ส่วนตัวผมอยากได้แบบอยากได้สีฟ้าอ่อนอะไรเงี้ยครับ ซึ่งปัจจุบันในช็อปมันไม่มีครับผม ส่วนอ่าเราพูดถึงข้อดีกันหลายหลายอย่างแล้วก็คือ นอกจากว่าจะ compact นะครับผมพกง่ายสีสวยคุณภาพดี แบรนด์ดี หนังดีแล้วเนี่ย มันก็มีข้อเสียข้อเสียอย่างที่หนึ่งเลยก็คือว่าราคาครับอ่ะจริงๆแล้วอ่ะสำหรับยี่ห้อเนี้ย ราคาเนี้ยก็อาจจะไม่แพงมาก แต่สำหรับแค่กระเป๋าใส่การ์ดแค่เนี้ยในราคา หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อย บาทในช็อปไทยนะครับผม ก็ถือว่าราคาสูงแหละ แต่ว่าเอาจริงๆของพวกนี้เราไม่ได้เปลี่ยนบ่อยอยู่แล้ว เพราะว่าคนเราก็ไม่ได้อยากจะมาเปลี่ยนของในกระเป๋าตังค์หรือว่าในกระเป๋าการ์ดบ่อยๆ ใบเดียวก็อยากจะใช้ไปนานๆ เพราะฉะนั้นน่ะก็เป็นอีกหนึ่ง consideration ครับ คือในเรื่องราคา ข้อสองก็คือว่ามันอะ low key มากๆเลย คือมันไม่มีอะไรเลยข้างนอกเนี้ย คือถ้าสมมติว่าคุณจะใช้เพื่อให้มันแบบ เฮ้ย ฉันใช้ของแบรนด์เนมนะ แต่ว่ามันไม่มีอะไรโชว์เลยอะ ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งจุดสังเกตครับ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะ เออถ้าใช้ Chanel มันก็ยังมี ซี ซี เนาะ ใช้ แอล วี ใช้ Gucci อะไรอย่างเงี้ย มันก็ยังแบบ เฮ้ย เออ หยิบขึ้นมามันยังพอรู้ แต่ว่าคืออันเนี้ยต้องคนที่รู้จักมันจริงๆอะครับ ถึงจะรู้ว่าแบบ เออ มันคือ Hermes Calvi แล้วก็อีกอย่างหนึ่งข้อเสียก็คือมันอันแค่เนี้ย เพราะฉะนั้นน่ะระวังทำหายแบบไปวางไว้ที่ไหนอะไรเงี้ยครับ ถ้าหายคือหายทั้งกระบี่เลยครับผม ก็ส่วนตัวใช้มาประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้ว รู้สึกว่าชอบชอบมากๆ เพราะว่าเมื่อก่อนนะครับ เราใช้อันเนี้ย เออเขาเรียกว่าอะไรนะ key holder เนาะ key pouch ของ Louis Vuitton อันนี้คือซื้อมานานมากเกือบสิบปีแล้ว ซื้อตั้งแต่มัน หกพันเก้าร้อย ปัจจุบันมันแบบเท่าไหร่เราก็ไม่รู้อะครับ แล้วก็ได้ยินว่ามันหายากมากๆ ก็ไม่ได้ชอบขนาดนั้น เพราะว่าโอเคมันมันไม่ได้ตั้งใจดีไซน์มาเอาไว้ใส่ใส่การ์ดนะเนาะ เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะแบบขัดนิดนึงอย่างเวลาใส่เงี้ยมันก็จะมีความแบบมีความฟิตนิดนึงอะครับ เวลาจะหาก็ต้องแบบมีความคุยคุยเขี่ยๆนิดนึง ซึ่งอ่ะก็เบื่ออันนี้ แล้วก็เลยเปลี่ยนไปใช้อันนี้ เพราะว่าอยากมีชีวิตพนักงานออฟฟิศอะห้อยคอ แล้วก็ใส่บัตรรถไฟฟ้า ใส่บัตรเข้าออฟฟิศอะไรต่างๆ ไปทำงาน แต่สรุปก็มีความน่ารำคาญ ความแคะ ความงัดอะไรเงี้ยครับ เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ย เราใช้ชีวิตอยู่กับคีย์การ์ดเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นบัตรกินข้าวกลางวันที่ออฟฟิศเอ่ย บัตรเข้าคอนโด หรือแม้กระทั่งเขาเรียกว่าอะไรอะบัตรเข้าออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ย ความฝันของเราเลยก็คือเฮ้ยอันเนี้ยแปะติ๊ดแล้วมันก็จะสามารถ good to go ไปได้ทุกที่ แต่ในความเป็นจริงแล้วอ่ะสัญญาณมันขัดกันอ่ะ มันก็ต้องแบบงัดขึ้นมาเพื่อที่จะติดแล้วก็เก็บเข้าไปใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้จังหวะที่เรารีบๆเราต้องงัดออกมาเนี่ยน่าเบื่อมาก ก็เลยเอาอันนี้โยนทิ้งไว้ที่บ้านนานมาก แล้วก็เก็บการ์ดแบบกระจัดกระจายอยู่ในกระเป๋าอะไรเงี้ยครับ ซึ่งก็ในที่สุดก็เลยอ่ะลองตัวนี้มา เพราะเห็นแบบในเว็บต่างประเทศนะครับ รีวิวกันเยอะมาก เพราะมันเป็นตัวที่แบบเอออรรถประโยชน์เยอะจริงๆ ก็เลยลองอ่ะกัดฟันซื้อมาใช้ แล้วก็รู้สึกว่าดีจริงๆครับกับ Hermes Calvi ในราคา หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อย บาท ในหนัง Epsom นะครับผมรู้สึกว่ามันจะทำมาในหนัง Epsom ก็คือเป็นหนังวัวที่ปั๊มลาย ลักษณะก็จะคล้ายๆกับ Prada Saffiano หรือว่า Chanel ที่เป็นหนังคาเวียร์กับอีกหนังอีกชนิดหนึ่งที่รุ่นนี้ทำออกมาเป็นหนัง calf ก็คือเป็นหนังแพะ เข้าใจว่าราคาจะสูงกว่าหนังวัวที่เป็น Epsom นิดนึง แต่ก็ไม่น่าไม่น่าจะต่างมาก น่าจะประมาณพันสองพันก็ประมาณแบบหมื่นสี่หรืออะไรเงี้ยครับผม ก็ สำหรับการรีวิวสั้นๆตัวกระเป๋าใส่การ์ด Calvi ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับผมวันนี้สั้นๆนิดนึง จริงๆอ่ะมีอีกกล่องนึงแต่ว่าเอาไว้รอบหน้าแล้วกันเนาะ เพราะอันนี้มันเป็นอารมณ์แบบของแต่งบ้านอะเดี๋ยวรอให้มีอะไรๆก่อนแล้วค่อยว่ากัน ก็วันนี้ พอดีครั้งคลิปที่แล้วมีคนติชมเรื่องเสียงเอ่ยเรื่องแสงเอ่ยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าอย่างที่บอกว่าตอนนี้ห้องโล่งนิดนึงก็เลยคิดว่าในอนาคตอ่ะ ก็จะ ปรับปรุงให้ดีขึ้นนะครับผมสำหรับแรกๆเนี่ยก็รบกวนดูไปก่อนนิดนึงนะจริงๆอ่ะมีเรื่องอยากเล่าให้ฟังเยอะเลยอยากจะรีวิวของมากมายเลยอย่างอันเนี้ยครับกระเป๋าก็อยากจะรีวิวให้ฟังเหมือนกันแต่ว่าก็ในอนาคตละกันยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ